กับผมสิบตรีธนากร ไชยราช ตำแหน่งนายสิบคลังกองร้อยคลังสิ่งอุปกรณ์กองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ครับ
ผมชื่อเล่นชื่อโอมครับ ผมเป็นคนจังหวัดน่านครับ ที่บ้านผมทำอาชีพเกษตรกรครับทำนาครับ ผมจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนันทบุรีวิทยาจังหวัดน่านครับ จากจบมาผมก็ได้ไปสมัครสอบนักเรียนนายสิบครับ แต่ตอนนั้นยังสอบไม่ติดครับ ผมก็เลยไปสมัครเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลต่อครับ จบหลักสูตรปุ๊บผมก็ได้ไปทำงานที่โรงพยาบาลมนารมเป็นเวลาประมาณปีกว่าๆครับ หลังจากผมอายุครบ 21 ปี ผมได้สมัครเข้าไปเป็นทหารกองประจำการ โดยได้รับคัดเลือกไปอยู่หน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ หลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศ รุ่นที่ 318 ครับ ผมได้รับโอกาสสอบนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 24 ปีพุทธศักราช 2563 ผมได้เลือกลงเหล่าทหารพาราธิการ และได้บรรจุลงที่กองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ครับ น้องๆที่อยากเข้ามาเป็นทหารนะครับ อย่าไปกลัวในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้เกิดครับ ถ้าน้องคิดว่าน้องทำได้ น้องก็จะทำได้ ขอแค่น้องมีความพยายามและตั้งใจที่จะทำมันครับ